สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เจ๊ผึ้งจะพามาชมเมนูเด็ดนะคะ ทุกคนค่ะ เมนูที่ใครหลายๆคนอาจจะ อุ้ยดูสิ มันกล้องมันแวบๆแวบ เดี๋ยวจะพามาดูอะไรอย่างหนึ่ง นู่นหัวหน้ามาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ อันเนี้ย เวลาเนี้ยเราจะต้องมาล้างมันนะทุกคนเนี่ย เผาให้มันดำๆอย่างนี้นะ แต่เราไม่ใช่เราจะไปกินแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเผาให้มันหอมๆแบบเนี้ย ให้มันสุกเลย เนี่ย เผาให้สุก อันนี้วันนี้เมนูตำน้ำพริกจ้าตำน้ำพริกปลาทูยั่วๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า บ้านเจ๊ผึ้งเอิ้นบักลิ้นฟ้า ภาษาลาวนะคะ บักลิ้นฟ้านี่ ถ้าบีบดูเงี้ย ถ้ามันนิ่มๆเงี้ยใช้ได้แล้ว ทีนี้ใส่น้ำเตรียมไว้ล้างนะคะ เดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะมาล้างให้ดูนี่นะ วิธีการที่จะไม่ให้มันขมมาก อันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้โอเคแล้ว นี่ได้แล้ว ปลาทูก็ย่างไว้ก่อน โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการย่างล้าง นี่นะ เห็นไหม FC เห็นไหม นี่เนี่ย นี่ เนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหม ล้างใส่ร้อนๆแบบนี้แหละ เนี่ยล้างเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยล้างเอาเปลือกมันออกแบบนี้นะ นี่ เนี่ย ถ้าไม่อยากให้มันขมให้ทำแบบนี้นะคะ เอาไว้กินกับลาบก็ได้นะ เนี่ย ลาบปลา ลาบหมู เนื้อวัว อะไรเงี้ย ใครที่ชอบกินลาบนะคะ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะหลุดออกแบบนี้เลย เห็นไหม เนี่ย ใช้ได้นะคะ เนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็เอาไอ้ที่มันไม่ไหม้เนี่ยออกได้เลย นี่ วันนี้นำเสนอเมนูตำน้ำพริกค่ะ สไตล์ของเจ๊ผึ้ง วันนี้ทำกับข้าวให้หัวหน้าจร๊ยกินจ้านี่ที่ซื้อมาเมื่อวานนะ พอดีว่ามี FC บอกว่ามันขมใช่ไหม นี่แหละ วิธีสูตรของเจ๊ผึ้งนะคะ เอามันมาเผาแบบนี้แหละ มาย่างไฟให้มันนิ่มๆแบบนี้เลยเนี่ย มันก็จะหลุดร่อนออกเลยอย่างนี้นะคะ ถ้าตรงนี้ที่มันไม่หลุดร่อนตรงเนี้ยนะ เพราะว่ามันเหมือนมันเผามันอันนี้ แต่เจ๊ผึ้งก็โอเคกินได้ แบบนี้กินได้เลยนะ เนี่ยมันก็จะหลุดออกแบบนี้ แบบนี้ค่ะ โอ้ย นี่เราก็เทน้ำออก ล้างสักสองน้ำก็ได้นะคะ ได้แล้ว เห็นไหม เนี่ย ยั่วๆ แบบนี้เลย อันนี้คือกินได้เลยนะคะ นี่ ก็ล้าง เราเอามาหั่น หั่นเป็นแว่นๆ แล้วก็กินกับน้ำพริกปลาทู เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำพริกปลาทูเราทีนี้ พริกปลาทูกันนะคะ ทุก มา เราน้ำพริกปลาทู ปลาทูที่เราย่างเมื่อกี้ เห็นนะ ย่าง ผู้ชาย ตำน้ำพริก ให้มันสะเทือน อยากให้แซ่บ <coughs> ชูรสเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อชูรสนะ แซ่บ มันมีเมนูของเจ๊ผึ้งสิล่ะ น้ำพริก มากินแบบนี้แหละพี่น้องค่ะ แต่เมนูของหัวหน้าอีกอย่างหนึ่งเด้อ จรูด ท่านได้ต้มน้ำปลาแดก เรียบร้อย น้ำพริกปลาทูจ้า อ่ะ เรียบร้อย เมนูของเจ๊ผึ้งนะคะ น้ำพริกปลาทูกับปีกา ใช่ไหม เขาเรียกเพกาใช่ไหม เพกา เนาะ เพกาแหละ แต่เมนูของหัวหน้าจรอย อันนั้นเมนูของเจ๊ผึ้งนะ อันนี้เมนูของตาจรอย ฟรีซ อันนี้คือ
ไขมันล้วน
ไขมันล้วนๆ ตาจรอยว่าไขมันล้วนๆ นี่ บ่ทันต้มน้ำจิ้ม เอ้ย ตำน้ำจิ้มให้เด้อพี่น้องค่ะ นึ่งไว้แล้ว เมนูของตาจรอย นี่หาง มื้อวานก็กินหางหมูดิ นี่หางหมูนะ เดี๋ยว กลับไว้ก่อน เดี๋ยว อุ่นๆ ไว้ในนี้แหละ นี่แหละค่ะ คือเมนูบ้านเรานะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมาแวะมากินข้าวด้วยกันได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเจ๊ผึ้งอ่ะ กินข้าวกับผู้ชาย นี่ค่ะ มีผู้ชายอยู่แค่นี้แหละค่ะ ผู้ชายคะ เมื่อไหร่จะไปตัดผมคะ จะได้ถ่ายรูปค่ะ ได้ถ่ายรูปลงปกนะคะ ทุกคน FC ขอร้องมา นะ ไม่สนใจค่ะ หัวหน้าจรดไม่สนใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นตาซัง เป็นตาซังเด้อพี่น้อง ส่ำนั่นล่ะ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน อัน บ่ได้เฮาสิไลฟ์ได้เนาะ เฮาก็อยากไลฟ์ ไลฟ์สดดิ โอ้ย ไลฟ์สดได้หัวหน้าก็บ่อยากเว้านำ อายกล้องเด้อพี่น้องค่ะ ดังนั้นก็สิอัดคลิปให้ทุกคนได้เห็นตอนเย็นๆ อย่างนี้แหละเนาะ เพราะว่าตอนกลางวันบ่ได้ไปถ่ายหม่องหัวหน้าจร๊ยขุดเด้เนาะค่ะ ดังนั้นก็เฮาก็มาเห็นกันยามแลงสิแหละเนาะ เอ้ย คิดฮอด FC หลายหลาย หัวหน้าคิดฮอด FC บ่คะ
คิดถึงอยู่ครับ
ปานนั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เออ โซเลกันไปละค่ะ โอเค บ๊ายบาย แล้วจั่งพบพ้อกันใหม่ คึดฮอดหลายหลาย อยู่ดีมีแฮงเด้อ มื้อนี้ฝันเห็นหวย มื้ออื่นรวยกันทุกคนนะจ้า สวัสดีค่ะ